รถพุ่มพวงดวงจันทร์มาแล้ว มีหยังมาขายแหน่ มีหยังแหน่นี่
มีหลายอย่างค่ะ ปิ้งหมูปิ้งไก่มีเลย
โอ้ย เอฟซีเขาสิเบิ่งหลายนี่ เอาว่ามา มีหยังแหน่นี่ ใส่เบิ่ง เอาสินค้ามานำเสนอเบิ่ง
หนึ่ง
โอ้ย ขนมดอกบัว มีบักสีดานำ มีหมู มีตับไก่
มีหัวหมูซอย มีข้าวปุ้นน้ำยา บอกไป มีป่นปลาทู ป่นปลานี่
เด่นพริกแห้งก็มี
ขนมผักชีส้มผักเสี้ยนบอกเขา
ผัดกะเพราเนื้อข้างใน หัวหมู โอ้ย เป็นตะเกียบเสียบเนาะ เบิ่งนี่ โอ้ย ข้าวกระยาสารทก็มี ขนมปังอบเนย บักงูเงี้ยว โอ้ บักงูเงี้ยวงามเนาะ งามแท้เนาะ โอ้ย สวยดีเนาะ โอ้ มีผักนอกนำ ผักนอกเราก็มี
บอกม่วงดอง ขอบคุณ
ผักนอกอ่อนดี แก้วสามใน ผักอีตู่ก็มี ห่อ มาเด้อ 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 สินค้าโอท็อปมาต่างหมู่บ้านมาแล้ว ส้มปลาก็มี สินค้าโอท็อป
ได้ปลาได้ปูบอกว่าซั่น
เมื่อคืนน่ะ ตรงปลาก็ได้ยัน
เอ้ย ได้ปลาหมึกปลานี่เป็นโลละ
ปลาบึก
เพราะว่าอันนั้น
ผู้ใด อรรถ ผู้ใด
พอแล้ว อันยังบ้านตะลุงผู้ว่าเขา
เซียนปลาเนาะ พวกเซียนน่ะเนาะ เราสิเซียนน้ำคือเขาสิ
ยกมันไปได้น้อย
เออ เว้าเรื่องอันนี้เขาก็สิได้น้อยสิ
ไม่ได้แล้วหมูหลายเรื่องมัน
ถ้าหมูต้มหันลงน้ำเนาะ มันสิได้ติ
ย่านน้ำบ่ได้ปลาดอก
หานำเขาเจ้าว่า
แล้วก็เก่งน้ำปานนั้นบ่
เก่งบ่เก่งไป พวกเขามาตกเบิดคืนหมด
ก็ดักใส่น้ำนี่แหละ นี่มันแต่ของหมูสองหน่อย
ของหมูสองกินจ้า จ้า
หอนๆ เลย
เอาตัวนี้นี่
น้ำยามันบ่ เออ
ก็ยาว
ก็ได้ เออ
ชุดละ 25 บาท ชุด 25 บาท แดงซื่อๆ มันแดงซื่อๆ มันบ่เผ็ด
มึงมาเอาเบิ่ง บ่มีแล้ว มึง
เอาบ่แล้ว
มาแต่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง กูบ่มีแล้ว
เอา เรื่องแม่ก็บ่อย่างอ่ะ ไม่ใช่คือจะลองนะ นะ
20 3 40 50
เอา
15 บาท
อันนี้นะ อันหนึ่ง อันเดียว ของผมก็ที่เขา
3 4 5 6 7 75 บาทจ้า
75 บาท นี่หัวหมู ยำหัวหมู หมูหยัง
ไปนั่น
พวกไฟฟ้าอะ
ไฟฟ้า นี่เราคิดตอนมึงไปหาอันมึงมาเผามาใส่
ผมมีได้แล้วเขาตัวเมีย
มึงตัวอีหยังกู
ตัวว่าสิเป็นหยัง เอ๊ะ